ผมนะจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการแพทย์นะ ผมเชื่อว่าทุกคนควรจะมีสิทธิ์ถ่ายทุกอย่างในการตรวจร่างกายและในการที่เราไปทำอะไรกับเขา ผมเจาะเข่าเงี้ย ทำไมเจาะเข่าจะถ่ายไม่ได้อะเข่าใคร เข่าเขา ถ้ามึงทำไม่ผิดนะ มึงก็ต้องกล้าเปิด โรงพยาบาลบางที่เขาไม่อนุญาตให้ถ่าย หมอหลายๆคนเขาไม่อนุญาต กลัวทำพลาด แล้วจะโดนฟ้อง ผมเคยผ่านการโดนฟ้องร้องไหม แต่มันก็เหมือนทุกอาชีพอะฮะ ต่อให้เขาจะมีคลิปที่คุณทำพลาดหรือไม่มีเขาก็ฟ้องคุณได้ แต่การมีคลิปเนี่ยมันจะไว้เตือนความทรงจำเขา มันสร้างสรรค์กว่าไฟล์รูปภาพที่เราไปปารีสแล้วไปถ่ายหอไอเฟลแล้วไร้สาระ แต่เอ็กซเรย์เราอะแม่งมีแค่อันเดียว มันต้องอยู่ในไฟล์ของเรา มันต้องอยู่ในโทรศัพท์ของเรา ผมถ่ายทุกคน เข้ามาถึงปุ๊บพอเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บนะ เอาโทรศัพท์มา คนไข้ไม่งงเว้ย ผมถ่ายทุกเคสที่ผมไม่ลืม